มั่วนะครับน้องเนยโอ้โหการมั่วโอ้โห มั่วยิ่งกว่าข้อสอบอีก30 วินะครับ30 วินะครับ โอ้โหมั่วยิ่งกว่าข้อสอบอีกข้อสอบยังกาไวครับกว่านี้นะครับ ปึ๊บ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  นี่ เฮียทำไม่ได้แน่เลยครับ อ้าว2 1 0มาป้ามั่วต่ออ้าว ปึ๊บปึ๊บโอ้โหการมั่วนี่ไวมาก ทำไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันไม่มีทางทำได้หรอกทำได้ไหมคิดว่าเฮียทำได้ไหมไม่มีทางหรอก
มีหน้า ได้
โหหมุนไปหมุนมาทำไมสีมันจะเริ่มครบฮะ มั่วต่อครับมั่วต่อกี่นาทีครบยัง
10 วิ
กี่วิสุดท้าย โหหมุนต้องมีเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ยปุ๊บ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  อ้าว
หมดเวลา
เอาหมดเวลาเอ้า
จะถ่ายหน้าทำไมอ่ะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเอ้า
ถ่าย
เดี๋ยวหนูไปเซ็นเซอร์ให้
5 วินะครับ มองไว้ก่อนครับมองไว้ก่อนครับมองไว้ก่อนครับ
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มนะยังไม่เริ่มหนึ่งไปละ
เริ่มแล้วครับ11 วิ ปุ๊บ โหเอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้
เอ้ย
เฮ้ยสีเดียวทั้งนั้น
เอ้ย
สีเดียวเลยครับท่านผู้ชม งงแล้วทับทีนะ
เอางงงงงงง20 วิแล้วครับเริ่มงงครับเริ่มงงครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เมื่อกี้11 วิปุ๊บปุ๊บ เอ้า ไม่ได้ละไม่ได้ละปลาหมุนเจอปลาหมุนไงเฮ้ย
เฮ้ย